โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเอ้ย
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in it. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, broke high school kid.
สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาตามล่าชะโดกันเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ชะโดดุครับ
เมื่อวานตีนปวดแขนแล้วครับ ตื่นเช้ามาปวดแขนจำหนับเลยครับ ทั้งตีสุ่มทั้งตีปลาป่าทั้งตีปลาจิบครับเมื่อวานนี้ โอ้โห สุดๆ อุ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่รู้กัดไม่โดนหรือยังไงนะครับ ซ้ำครับ โอ้ย ตามมานะครับ ตามมาเมื่อกี้นี้ ตามมาครับ ตามมา ตามมาถึงนี่เลย อุ้ย โอ้โหตามมานี่เลยครับ กัดไม่โดนนะครับกาดยังไม่เปิดเลยครับ อะไรครับเนี่ย หมุนมาเพลินๆนะครับ โห ไม่รู้กัดโดนช่วงไหนนะครับคันเกือบหลุดมือครับ แต่ว่ากาดไม่เปิดครับ อุ้ยหลุด อุ้ย โอ้ยหลุดนะครับ เฮ้ย วัดสวนมาแล้วมาติดหญ้ากอนี้นะครับ ตึก วัดอีกหายเลย โอ้ย โอ้ย อะไรวะ โอ้โหเอาฟูอีก เอ้ย ไม่อยู่ได้ไงครับ โอ้ย เฮ้ยเอ้ย โอ้โห ครับ ก็แห้วอีกเหมือนเดิมครับวันนี้ เป็นวันที่ เหนื่อยเหนื่อยสุดๆครับ แล้วก็ปลากัด ถือว่าวันนี้ปลากัดดีมากครับ แต่ก็ อ่อนเองครับ ไม่ได้สักตัว กัดไม่โดนมั่ง กัดหลุดมั่ง เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าครับ มาแก้มือใหม่ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ เหนื่อยเหนื่อยจริง
ท้องฟ้ากว้างไกลจะเอายังไงมันไม่ได้หรอกเธอ ท้องทะเลสีครามจะเอายังไงมันไม่ได้หรอกเธอ มีชีวิตอีกมากมายจะทำอย่างไรจะอยู่ที่ไหนล่ะเธอ เธอจะเอาแต่ใจ มันไม่ได้หรอกเธอ ดู